น้องเจะนายอยากฟาร์มเหมืองไหมเดี๋ยวพี่ตามจูดี้ให้ไปฟาร์มด้วยกัน
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โห ไวเลยไม่เป็นไรนี่ไวเลย
เห็นเขาล่าสุดอยู่สอนอในเมืองนะ
เจนายครับ
ครับครับครับ
คอแห้งไหมนี่
ไม่ครับไม่
โอเคกินน้ำได้นะน้อง
ครับผมครับผม
อันนี้ฝึกความอดทนอยู่เหรอ คืออะไรครับโห โห
แวะแลนด์แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ทำอะไรครับเจนาย
นี่เขาตีกันเหรอ
ค่ะวันนี้มี story อุ้ยโทษค่ะ
ถอยถอยถอยไหมครับเขาอาจจะขับรถออก
Chiếc thạc nè, chiếc ai đang ôm xác ở trong ấy ấy.
หึ เมืองนี้มีคนประเทศอันนี้ด้วยเหรอครับประเทศอื่นด้วยเหรอครับ
นะป้าหนูไปขายยา
ค่ะ
ป้าหนูมาแป๊บ
เป็นเวียดนามค่ะ
อ๋อแล้วเราคุยกับคนไทยแบบไหนอะ
อังกฤษค่ะ
อ๋อโอเคครับ แล้ว ก็คือถ้าจะพูดกับคนเวียดนามต้องพูดอังกฤษทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ต้องดูค่ะว่าเขาพูดไทยได้เปล่า
แล้วมีคนเวียดนามเยอะเหรอครับ
น่าจะไม่เยอะนะคะประมาณแก๊งหนึ่ง
ก็คือถ้าเจอคนเวียดนามซื้อของกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับซื้อไม่รู้เรื่องใช่ไหมถ้าคุยไม่ได้
คุยพี่โลเก่งอังกฤษไหมคะถ้าคุยได้ก็คุยได้นะ
ได้ยินคำนี้ไปไม่ถูกเลย พี่บอลโลเก่งอังกฤษ
เอากาแฟไหมคะ
ได้ครับ อันไหนครับ
กาแฟอันเนี้ยมันจะดีกว่าในตู้เพราะว่าอันนี้มันกินแล้วมันเพิ่มมากกว่า
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
กินอะไรไหมครับ
กินได้เลยค่ะมันจะเป็นหลอดสมองอะสเปรย์ก็ ซื้อเอาก็ได้ค่ะถ้ามีตังค์ไม่ก็ซื้อสบู่ไปอาบน้ำก็ได้
สเปรย์นี้อาบได้ทุกที่เลยใช่ไหมครับ
เอาได้ทุกที่เลยค่ะ กาแฟเมื่อกี้ที่ให้ก็กินได้ทุกที่นะ
อ๋อโอเคครับแล้วถ้าปกตินี่ต้องกินที่นี่เหรอครับ เออถ้าปกติมันต้องกินแบบไหนอะ
กินที่ไหนก็ได้ค่ะ ปกติไม่ถึงว่าเฉพาะในแลนด์เหรอ
ใช่ครับถ้าต้องมาซื้ออะครับที่มันไม่ใช่กาแฟ
นอนห้องนอนค่ะห้องนอน
อ๋อต้องนอนโอเคครับผมเข้าใจละมันเป็นหลอดนอนถูกไหมครับกาแฟ
ใช่ค่ะ
มีอันนี้ด้วยเหรอครับมี skincare ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะอยากลองไหม
มันเอาไว้ทำอะไรอะ
เอาไว้ปะแป้งคนอื่น
ซื้อมาแล้วครับ มันคืออะไรอะครับ
เดี๋ยวลองให้ดู นี่ก็จะปะแป้ง ให้ลองดูหน้าตัวเอง เจน่าอยากลองไหมคะ
อะไรนะครับพี่
อยากลองไหม
ลองอะไรครับ
มันล้างได้เหรอครับได้ไหมครับ
ประมาณ ไม่3 นาทีไม่ก็5 นาทีค่ะจะหายไปเองไม่ต้องทำอะไรนะ
โอเคครับ
แต่ถ้าล้างทันทีก็ต้องตายค่ะแล้วก็ชุบใหม่แล้วหาย
แล้วผมซื้อมาแล้วครับ
ไม่ถึงว่าซื้อนะคะ
ไอ้ซื้อเนี่ยไอ้ที่มันปะแป้งผมซื้อมาแล้ว
ครับเดียวครับไว้เก็บไว้ปากคนอื่นก็ได้
ปะครับจะปะซาเวีย
หลอกจับแก้มเขาหรือเปล่าเนี่ย
ได้พี่
มีหอ25ไหมพี่
ผม
หอ25
มันก็คือ หลายๆ อย่าง
Có hò không? Đưa anh cái hò coi.
หลายๆอย่างในร้านค้านี่ก็คือมันกดใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
หอปาโมยอ่ะ
Hò nào cũng được, ha ha ha, lát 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 ha ha ha.
ฮ่าฮ่าขำอ่ะพี่ขำอ่ะ
Đúng rồi. Ha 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 ha. Lo leo là.
ฮ่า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 ไหนอ่ะ
เจ้านาย
พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรไอ้สัตว์เหี้ย
ฮ่าฮ่า เน่เน่เน่เฮียแตกจริงดีเฮียตายเฮียเฮีย
ได้
เออไหวเหรอไหวเหรอไหวเหรอไอ้เหี้ย
ฟ้าอย่างแก่เฮีย
Ừ, con khoai nó.
ไหวเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึง
เฮียแตกดีเหรอ
ไหวเปล่า
เอาสอบมึงเอาหอยังเฮีย
เฮ้ย โคตร
ปกติค่ะแต่ไม่อยากให้ตกใจ
อะไรนะครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ
โอเคครับ คนเวียดนามด่ากันเว้ย
ไม่ถึงอันไหนคะที่ใช้
อ๋อผมซื้อ
อ๋อ
ครับผม
เห็นนี่ไหมคะขนมปังอ่ะถ้าขนมปังกินได้ทุกที่นะคะแต่ว่าเพิ่มน้อยมันเหมือนข้าวนอกแลนอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เพิ่มน้อย
ผมมีอันติโบเคนมันคืออะไรอ่ะ
อันหึ ซื้อเหรอคะซื้อมาเหรอ
มีครับมีครับไม่ได้ซื้อครับ
อ๋อเก็บไว้ก็ได้ค่ะอันนั้นไว้ตีแบบพวกตีบวกอาวุธอะ
อ๋อเอาไหมครับ ไม่ใช้ครับไม่ได้ใช้ครับเลขอะไรครับ
ขายเหรอคะ ขายเหรอ จะขายใช่ไหมคะ
ไม่ขายครับไม่ขายเอาไปเลยครับอ่ะผมไม่ได้ใช้
ขายได้120,000เลยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เอาครับไม่ได้ใช้เงินครับเอาไปเลย ผมซื้อกรรไกรมาครับอยากตัดผมอ่ะตัดไม่ได้ใช่ไหมครับไม่เหมือนปะแป้งใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ
กรรไกรมันเอาไปทำอะไรล่ะครับ
ไม่รู้ค่ะไม่เคยเห็นคนใช้นะ
เนี่ยครับ
อ๋อคือพอไม่ใช้คือเอายัดใส่ตัว
ถามดูเฉยๆครับ
เอาอะไรอีกไหมคะอยากรู้อะไรอีกไหม ทีนี้มันก็ปาดได้นะเห็นแป้งไหมคะแป้งอะสีเขียวๆอะอันที่หนูปาดพี่มันจะเป็น ไอ้นั่นนะอันละ5,000อะ
อ๋อไอ้นี่ป่ะครับที่มันเป็น
ใช่ที่พี่ปาดหนูเมื่อกี้อันละ5,000แต่ว่าไอ้แป้งเฉยๆก็ปาดได้นะ
ผมซื้อไอ้นี้มาครับมันปะได้ไหม กระป๋องอะไรนะ ไม่ใช่ใช่แป้งป่ะครับมันอยู่ข้างปืนฉีดน้ำ
แป้งค่ะแป้งแป้งแป้งสงกรานต์ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วค่ะหมดสงกรานต์แล้ว
อ๋อโอเคครับ
ใช่เหมือนปืนฉีดน้ำก็เหมือนกันใช้ไม่ได้
กิบกิบกลับมาไหมครับเดี๋ยวมันจะลง
โคตรใส่ร้ายอ่ะ